เลียมปาโรเซ็นสัญญาหลายปีกับ No Limit โดยล่าสุดนั้นเลียมปาโรอดีตแชมป์ IBF ในรุ่นจูเนียร์เวลเตอร์เวทก็ได้รับข่าวดี หลังจากที่เขาชนะโจนาธานนาวาโรได้สำเร็จใน fight ล่าสุด ปาโรก็ได้เซ็นสัญญากับทาง No Limit Boxing ซึ่งเขาเรียกมันว่าสัญญาส่งเสริมการขายหลายปีสำหรับนักชกในวัย 29 ปีรายนี้ เขาเคยให้สัมภาษณ์กับทาง Boxing Scene ว่า หลังจากที่ชัยชนะครั้งล่าสุด ถือเป็นชัยชนะครั้งแรกในรอบเกือบ 3 ปีในบ้านเกิดของเขาอย่างประเทศออสเตรเลีย โดยเขาเคยวางแผนที่จะเซ็นสัญญาใหม่กับทาง No Limit หลังจากข้อตกลงการชกแบบหนึ่ง fight ที่เคยมีมาก่อนได้สิ้นสุดลง ปาโลได้กล่าวว่า ผมภูมิใจที่ได้เซ็นสัญญากับทาง No Limit เพราะรู้สึกเหมือนอยู่ที่บ้าน และนั่นมีความหมายสำหรับผมมาก ผมเคยชกมาแล้วทั่วโลก และไม่มีอะไรจะเทียบได้กับการได้เดินทางออกไป ต่อหน้าฝูงชนชาวออสเตรเลียที่แน่นขนัด นั่นคือสิ่งที่ผมต้องการเสมอมา นั่นคือการได้กลับมาอีกครั้ง เป็นศิลปินชื่อดังในประเทศของตัวเอง และชกเพื่อชิงแชมป์โลกที่นี่ ในประเทศบ้านเกิดของผมเอง ปาโลยังได้กล่าวทิ้งท้ายว่า ผมพิสูจน์แล้วว่านี่คือรุ่นของผม และผมต้องการเป็นแชมป์โลกอีกครั้ง นั่นคือเป้าหมาย ผมเชื่อว่าผมอยู่ในระดับสูงสุด และผมต้องการพิสูจน์ตัวเองต่อไปที่นั่น ยิ่งมีชื่อเสียงมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งดีเท่านั้น ไม่ว่าอะไรก็ตาม ที่จะยกระดับอาชีพของผม นั่นคือสิ่งที่ผมจะอยู่ที่นี่ ผมมีทีมที่ดีที่สุดในโลก และผมจะสู้ต่อไปกับใครก็ตามที่พวกเขาส่งมาให้ผม เหลียมปาโล เจ้าของสถิติการชก ชนะ 26 ครั้ง ชนะน็อก 16 ครั้ง เขาแพ้ 1 ครั้งกล่าวนั่นเอง